สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink and Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะในส่วนของพื้นดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร แล้วก็ดูไปถึงในเรื่องของเลขนำโชคนะคะจากพื้นดวงของเราว่าจะเป็นเลขไหนนะคะ ย้ำกันก่อนนะคะว่าการทำนายครั้งนี้เนี่ยเป็นการแบบไม่ได้เจาะจงนะคะเป็นการดูพื้นดวงโหราศาสตร์นะคะในเรื่องของดาวเจ้าเรือนต่างๆนะคะปิ๊งก็จะมาแนะนำอธิบายก็ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะคะเอาไว้เตือนสติตัวเองสุดท้ายแล้วนะคะสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลยนั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเองค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะเรามาดูกันนะ แล้วแต่เนาะว่าใครจะเลือกดูแบบไหนถ้าเกิดบางคนที่อยากจะดูแบบ ช่วงวันเกิดนะดูแบบราศีก็คือจะเป็นช่วงตั้งแต่วันเกิดนะ15มกราถึงวันที่12กุมภาพันธ์นะในทางโหราศาสตร์ไทยนะคุณจะจัดอยู่ในกลุ่มราศีมังกรนะคะกลุ่มคนธาตุดินนั่นเองนะคะทีนี้ ถ้าเกิดใครนะที่อยากจะดูแบบลัคนาก็สามารถดูได้จริงๆแล้วทุกวันนี้มันก็มีตามเว็บนะต่างๆให้เราตรวจดูว่าเป็นลัคนาอะไรแบบไหนถ้าเกิด อิงนะอยากจะให้ค่าน้ำหนักไปทางลัคนามากกว่านะคะที่จะมีความแม่นยำก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยดูไม่เป็นอย่างเงี้ยจะแนะนำแอปแอปนึงมันเป็นแอปฟรีนะคะลองโหลดดูชื่อแอปผูกดวงไทยนะเราก็เข้าไปผูกดวงนะคะใส่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ดูแล้วกันนะคะว่า ตัวของเราเนี่ยไอตัวลัคนาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนลอลิงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะเพื่อที่จะได้รู้นะเช็คในเรื่องของลัคนาของตัวเองนะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะจะมีดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเราเนี่ยคือเลข7พระเสาร์เป็นธาตุดินนะคะดินต้นนะคะ มีทั้งในเรื่องของความใจใหญ่ความเข้มแข็งนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะ มีในเรื่องของพื้นฐานความอึดอดทนเป็นที่ตั้ง ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่ามันอาจจะ โปรเจกต์นะคะหรือความคิดที่เราคิดจะทำอะไรแบบเนี้ยเราก็คือจะมองภาพไกลกว่าคนอื่นนะคะจะไม่ได้มองแค่แบบ step เดียวนะคุณจะมองไปถึงแบบ2 3 4นะหรือว่าในอนาคตนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหนยังไงสิ่งที่เป็นของแถมในเรื่องของพื้นดวงนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรก็คือในเรื่องของความเครียด นะคุณอดทนคุณอึดนะคุณมีความรับผิดชอบสูงเนี่ยแหละแต่มันก็แถมมานะด้วยสิ่งนี้นะคะฉะนั้นก็ต้องระวังเอาไว้นะคะ ด้วยความที่ว่าตัวคุณเวลาตอนที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณอยากจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนฉะนั้น การคิดการวางแผนการทำอะไรของคุณเนี่ยนะคะคุณนะคะจะค่อนข้างที่จะยึดมั่นในเรื่องของความคิดตัวเองหรือว่าแนวคิดนะของตัวเองสิ่งที่ตัวเองทำนะคะก็มองว่ามันก็ไม่ผิดเนาะนะคะแต่ว่าต้องยอมรับตัวเองนิดนึงว่าชาวลัคนาราศีมังกรบางครั้งก็ยึดมั่นถือมั่นตัวเองมากเกินไปนะมั่นใจมากเกินไปบางทีเราไม่ค่อยฟังคนอื่นอ่ะมันเลยกลายเป็นว่ามันจะมีเส้นบางๆนะคะก็คือในเรื่องของอีโก้ความดื้อรั้นนะคะ การทำอะไรโดยการที่เหมือนกับฉันตัดสินใจแล้วอ่ะใครมาห้ามฉันนะฉันไม่ยอมฉันไม่เอาแน่นอนฉันจะทำแบบนี้นะคะคราวนี้มาดูในเรื่องของงานนะคะก็คือในเรื่องของตำแหน่งกัมมะนะจะมีดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเราเนี่ยคือดาวศุกร์นะคะการทำงานของคุณเนี่ยอาจจะทำงานนะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพูดการเจรจาได้หรือทำงานเกี่ยวข้องกับกฎหมายงานเอกสารนะอันนี้ได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะงานทนายนะงานเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของกฎหมายนะคะแล้วต้องเจรจาด้วยต้องพูดด้วยเนี่ยอันนี้คือดีนะแต่สุดท้ายแล้วนะในเรื่องของงานเนี่ยขึ้นมานะตัวเราเองเนี่ย พื้นดวงจะต้องมีการทำงานที่ต้องเจรจาการเจอผู้คนต่อให้คุณทำงานนั่งโต๊ะคนเดียวก็จะมีคนเข้ามาคุยกับคุณอยู่ดี เพราะพื้นดวงมันเป็นอย่างนั้นนะคะมองในมุมดีมันก็ดีอะแหละนะคะแต่ว่านะถ้าเกิดสมมุติว่าเรานะมองในมุมที่แบบเฝ้าระวังเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเหมือนกับบางทีเราจะไม่มีเวลาส่วนตัวจะมีคนเข้ามาจุกจิกนะคะวุ่นวายกับเราอยู่ตลอดเวลานะคะส่วนนะคะในเรื่องของความรักนะคะเรามาดูกันตำแหน่งปัตตานีความรักนะคะมีนะคะตำแหน่งดาวจันทร์เกิดขึ้นนะคะแปลว่าอะไรคะจะได้คู่นะที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เลยนะคือลัคนาราศีมังกรบางทีเราจะเป็นคนตรงๆพูดตรงๆนะคะชัดเจนกับตัวเองนะใช่ไม่ใช่แบบไหนแต่พอเป็นถึงเรื่องคู่ค่ะคุณชอบคู่ที่เป็นเหมือนดาวจันทร์หมายถึงชอบคู่ที่หน้าตาดีถ้าเกิดไม่หน้าตาดีอะไรมากแต่อย่างน้อยขึ้นมาดาวจันทร์มันต้องดูดีสักอย่างนึงแหละนะคะแต่สิ่งที่ได้มาเลยก็คือในเรื่องของการที่จะได้คู่นะคะที่มีในเรื่องของการพูดนะคะการเจรจาดีแล้วก็รวมถึงนะคู่ของคุณเนี่ย คุณจะแพ้ในเรื่องของความเอาใจใส่เขานะคะเพราะว่าดาวจันทร์มันเป็นดาวที่แบบมีเสน่ห์เยอะดูแลคนอื่นเก่งนะแปลว่าอะไรได้คู่ที่ดูแลเอาใจใส่ดีนะเขาดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ดูแลเราด้วยนะคะในเรื่องของคู่ครองเนี่ย ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยเป็นดาวจันทร์ควรจะได้คู่ที่แบบตัวเล็กนิดนึงนะคะน่ารักน่ารักตะมุตะมินะคะแล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นผู้ชายเองก็จะเป็นลักษณะคือรูปร่างเหมือนกับผอมอะนะคะจะไม่ได้เป็นแบบตัวหนาหรืออะไรเท่าไหร่นักถ้าเกิดเป็นผู้ชายที่ฟังคลิปนี้นะพื้นดวงคุณก็จะได้คู่ที่แบบตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะตะมุตะมิตามนี้เลยนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งบ้านนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของพื้นดวงเนี่ย สำหรับนะคุณเองเนี่ยจะมีในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะเนื่องจากว่าตัวตำแหน่งพันธุเองเนี่ยมันจะเป็น พระอังคารนะพระอังคารมันคือการเคลื่อนไหวการเคลื่อนย้ายนะคะในชีวิตคุณอาจจะมีในเรื่องของการเคลื่อนย้ายการพลัดถิ่นนะการโยกย้ายนะที่อยู่อาศัยอยู่เรื่อยๆนะคะจะไม่ได้อยู่นิ่งนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะก็จะไม่ได้วุ่นวายกับคุณเท่าไหร่นักนะช่วงไหนวุ่นวายก็วุ่นช่วงไหนหายก็หายไปเลยนะเป็นแบบนี้นะคะแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดดูตามนี้นะคะอาจจะมีการโยกย้ายนะการแบบเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยตลอดเวลานะแต่บั้นปลายถามว่าจะมีที่อยู่อาศัยไหมเป็นหลักเป็นแหล่งไหมมันก็มีแหละแต่ถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้อยู่เนี่ย อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้ทำงานจาก พื้นเพเดิมของคุณนะคะเพราะขึ้นมาว่าคุณไม่ได้อยู่บ้านตัวเองมีแนวโน้มที่อาจจะต้องทำงานที่แบบมันไปที่อื่นจะไม่ได้เป็นที่อยู่ตั้งแต่ที่คุณเกิดนะคะหรือว่าที่อยู่ที่คุณแบบใช้ชีวิตจริงๆนะคะส่วนนะคะในเรื่องของการคบเพื่อนนะคะตำแหน่งสัจจะนะคะเพื่อนเนี่ยก็คือมีค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนะคุณต้องการเพื่อนที่เป็นนักคิดนักวางแผนนะเวลาตอนที่คุณคุยอะไรกับใครก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องการเพื่อนที่เหมือนกับว่าพาคุณให้คุณไปอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นคุณไม่ได้คบคนเลื่อยเปื่อย บางคนเปิดรับหมดเลยนะจะคบคนไหนจะยังไงก็ได้นะแต่ว่าสำหรับนะชาวลัคนาราศีมังกรเองเนี่ยคุณต้องการเพื่อนที่มีทั้งในเรื่องของพลังกายพลังใจนะแล้วก็มีทั้งในเรื่องของเหตุผลด้วยนะก็คือต้องการ เพื่อนนะที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงฉะนั้นก็มีโอกาสที่คุณอาจจะคบคนที่มีอายุมากกว่านะก็เป็นไปได้นะเพราะขึ้นมาว่าต้องการเพื่อนที่มีเหตุและผลเนาะบางทีรุ่นราวคราวเดียวกันคุยไม่รู้เรื่องแต่ว่าคนที่อาจจะอายุมากกว่าอาจจะไม่ต้องห่างเยอะก็ได้นะกลับกลายเป็นว่าสื่อสารแล้วก็สามารถที่จะคุยกับคุณได้ลงตัวมากกว่านะคะส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมนะคะ การทำบุญเสริมขึ้นมานะคะโอ้ตายละหยิบไพ่ผิดเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะดีนะเนี่ยไม่ได้พูดไป2ตำแหน่งนี้มานั่งสังเกตดูนะคะ สำหรับการทำบุญค่ะนะคะไปตกอยู่ที่ตำแหน่งนะหรือว่าการเสริมดวงต่างๆเนี่ยไปตกอยู่ที่ตำแหน่งนะคะ สุภะนะคะก็คือเลข4นะคะหมายถึงอะไรการทำบุญเกี่ยวกับน้ำค่ะทำได้หมดเลยนะคะจะถวายน้ำถวายนมนะคะหรือว่าปล่อยปลาแบบนี้ดีทั้งหมดเลยนะคะบางคนอาจจะเหมือนกับมีในเรื่องของการนะคะที่จะ ทำบุญอยู่เป็นประจำอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของพื้นดวงอ่ะคุณสามารถทำได้ตลอดชีวิตนะดวงพื้นดวงนะตามนี้มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วก็ทำตามนี้แล้วกันนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะเรามาดูกันนะสุขภาพไปตกอยู่ที่ตำแหน่งนี้มรณะนะคะ มีดาวอาทิตย์นะคะขึ้นมานะคะหมายถึงอะไรให้ระวังเกี่ยวกับการปวดเมื่อยนะพวกข้อกระดูกนะเส้นประสาทต่างๆอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังแต่ขึ้นมาดาวอาทิตย์นะคะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของช่วงล่างนะช่วงขานะคะหรือว่าการทรงตัวต่างๆเน้นคือประมาณสัก 70% เนี่ยปิ๊งให้น้ำหนักไปเกี่ยวกับพวกข้อพวกกระดูกพวกอาการปวดเมื่อยนะคะแต่ถ้าเกิด รองลงมาเนี่ยก็คือพวกเส้นประสาทระบบประสาทนะคะต่างๆนะคะส่วนนะคะในเรื่องของการเงินค่ะนะคะขึ้นมานะเป็นดาวราหูคุณหาเงินเก่ง พื้นดวงคือหยิบจับอะไรจะขายอะไรจะทำอะไรคือไปได้หมดนะคือดาวราหูมันเป็นการหาเงินแบบ ไม่มีขีดจำกัดของตัวเอง บอกฉันเถอะนะคะว่าจะได้เงินฉันทำแน่นอนนะฉันพร้อมสู้ฉันพร้อมลุยนะแค่บอกมาฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยขึ้นมาคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ในระหว่างเดียวกันก็ต้องระมัดระวังนะเพราะขึ้นมาว่าก็ใช้เงินเก่งเช่นเดียวกันนะคุณมีเงินปุ๊บเป็นไงคะใจใหญ่ ใจแบบมังกรนะคะเลี้ยงลูกน้องดูแลคนอื่นดีแต่พอถึงเวลาตัวเองลำบากเป็นยังไงคะไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากใครหรอกเงียบเลยนะคะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยจะเป็นเหมือนกับชอบคิดนะชอบวางแผนชอบทำอะไรด้วยตัวเองนะคะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการเก็บเงินคือพื้นดวงมันบอกอยู่แล้วว่าคุณมีแนวโน้มที่อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยเก่งนะก็ให้เฝ้าระมัดระวังเอาไว้นะคะเป็นการเก็บออมนะคะส่วนนะคะในเรื่องของ ตัวเลขนะที่เราจะมาสรุปเลขเสริมดวงกันนะถ้าเกิดคุณอยากจะเสริมในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะให้ใช้ในเรื่องของเลข4ดาวพุธนะเสริมในเรื่องของงานนะคะให้ใช้ในเรื่องของตัวเลข6นะคะก็คือดาวศุกร์นั่นเองส่วนการเงินค่ะใช้กำลังของพระราหูนะคะแล้วก็นะคะอีกเลขหนึ่งนะคะถ้าเกิดสมมติจะเสริมนะคะในเรื่องของโชคลาภนะให้ใช้กำลังของพระอังคารนะคือบางที ได้โชคลาภมาแบบพระอังคารหมายถึงอะไรไม่ได้ตั้งใจไงเลขที่เล็งไว้ไม่ออกหรอกบางทีเราซื้อปุ๊บซื้อปั๊บนะซื้อแบบไม่ตั้งใจมันดันออกเฉยๆก็นี่ไงดวงคุณเป็นแบบนี้นะคะส่วนในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ยเป็นดาวศุกร์คือคุณน่ะสามารถทำได้ดีนะคะในเรื่องของไอเดียในเรื่องของการทำรายได้อื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากงานที่คุณทำเป็นหลักเห็นไหมเนี่ยคุณมีดาวศุกร์นะปุตตะคือความคิดมีดาวศุกร์อันนี้กัมมะก็คือมีดาวศุกร์จะหมายถึงอะไรการต่อยอดจากงานเดิมความถนัดเดิมนะความโชคดีนะของเราก็คือว่าเราอาจจะได้งานที่เราถนัดเราอาจจะได้ทำงานที่เรารักเอาความรักความถนัดนั้นนะมาต่อยอดรายได้ได้นะบางคนแบบฟังคลิปนี้แล้วเอ๊ะฉันทำงานอยู่แล้วฉันอยากจะทำอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกสักอย่างนึงลองดูค่ะนะชอบแบบไหนทำแบบไหนนะแต่มันขึ้นมาดาวศุกร์อ่ะมันจะเป็นสิ่งที่คุณรักแน่นอนนะคะเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วรู้สึกพึงพอใจอาจจะหมายถึงการทำอาหาร นะคะหรือว่าการประดิษฐ์สิ่งของหรือการขายสิ่งของในที่แบบคุณชอบนะคะแล้วจะบอกว่าถ้าเกิดสนใจจริงๆอะดวงถ้าเกิดจะทำธุรกิจออนไลน์มันได้นะขึ้นมานะธุรกิจออนไลน์ได้หมดเลยราหูมันก็มองในเรื่องของความเร้นลับในเรื่องของออนไลน์ได้แต่ในอีกมุมนึงค่ะนะคะถ้าเกิดแบบ จะรับความเสี่ยงนะคะหมายถึงว่าในเรื่องของรับความเสี่ยงผ่านตัวเองแล้วส่งให้คนอื่นแบบเนี้ยเหมือนอารมณ์แบบทุกเดือนนะทุกวันที่1ถึงวันที่16นะจะพูดชัดเจนไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวกลัวโดนแบนนะคะก็ลองดูได้นะความเทาๆนะขึ้นมานะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการแบบ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการรับซื้อของเก่าก็สามารถทำได้นะคะดวงก็ขึ้นมาดีแล้วก็สวยงามเช่นเดียวกันนะส่วนสิ่งที่ต้องระวังนะคะคนที่คุณคบแล้วจะมีปัญหาด้วยนะคะให้ระวังนะคะคนที่อยู่ราศีธนูนะขอโทษค่ะคนที่อยู่ราศีอันดับแรกก่อนก็คือจะเป็นนะคะ ราศีนะคะมิถุนหรือเมถุนนั่นเองนะการทะเลาะการคบกันอาจจะมีความขัดแย้งคือเหมือนกับเป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะจะมีปัญหาเข้ามาตลอดนะคะแล้วก็ อีกตำแหน่งหนึ่งนะก็คือให้ระมัดระวังคนราศีสิงห์นะคบคนราศีสิงห์อาจจะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นักหรือว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามาและสุดท้ายก็คือราศีธนูนี่แหละที่จะนำเรื่องทุกข์ร้อนทุกข์ใจนะมาให้กับคุณนะคะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะคะพื้นดวงคร่าวๆนะถ้าเกิดใครฟังแล้วนะคะอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปนะคะก็ง่ายๆเลยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะปิ๊งอัปเดตคลิปทุกเดือนนะถ้าเกิดยังไงก็แล้วแต่ก็ติดตามกันไว้กดกระดิ่งเอาไว้ก็ยิ่งดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for.